ไปขับรถผ่านตรงนี้ครับ ก็เจอกับไอ้ ลูกนี้ครับ ไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกว่าลูกอะไรครับนะครับ เต็มไปหมดนะครับ แต่แถวบ้านผมเรียกไอ้หมากจิ้มครับ หมากจิ้มไอ้ ไปกินข้างในมันได้ครับ หล่นเต็มพื้นไปหมดครับ แต่ข้างนอกนี่ไม่รู้จะ ดูเขาจะเอาดองกันหรือเปล่า ข้างนอกก็แงะแทะกินได้เหมือนครับ แต่มันจะรสมันจะเปรี้ยว เปรี้ยวฝาดครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมกลับบ้านไปดู เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูครับข้างในว่ามันกินยังไง มันเป็นยังไงสีอะไรครับข้างในเดี๋ยว จัดการให้ดูครับเพราะว่า ตรงนี้ไม่ได้เอา มีดมาด้วยครับ เดี๋ยวไล่ไล่เก็บเก็บก่อนครับ คาดว่าที่อื่นเขาน่าจะกินกันเหมือนกันนะครับ แต่บางคนก็ไม่รู้ครับ นี่ต้นมันนะครับ ต้นมันใบมันก็เป็นแบบนี้ครับ ลูกมันอยู่ข้างบนนะครับ เห็นปะมองเห็นหรือเปล่าครับลูกมัน เนี่ยครับ เป็นพวงเลยครับ ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ มีสองต้นอีกต้นนั้นมัน น่าจะหล่นหมดแล้วครับแต่ต้นนี้ เดี๋ยวงี้ผมขอตัวเก็บก่อนครับ ลูกมัน เต็มไปหมดครับ ลูกแก่มันปีที่แล้วครับ เยอะครับเต็มไปหมดเลย ก็ไม่เก็บไปหมดแล้วครับก็ เก็บไปพอทานครับ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวได้ตั้งเยอะแล้ว ปกติลูกมันจะยาวกว่านี้ครับนี่มันลูกมันจะป้อมสั้นไปหน่อย น่าจะเป็น แต่ละพันธุ์น่าจะไม่เหมือนกันนะครับ น่าจะพอแล้วครับ ไม่ได้เยอะแล้ว เนี่ยครับหมากจิ้มหลังที่ผมเก็บมาก็ เดี๋ยวจะเอามาผ่าครับ มาผ่าให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงกินยังไงครับ ลองดูครับ ผ่าครึ่งไปเลยครับแต่ระวังไอ้ นิ้วมือให้ดีก็แล้วกันครับมันก็ไม่มีอะไรเยอะครับข้างใน จึงจะเป็นไอ้ จุดอยู่สามจุดนะครับ จุดสามจุดก็ไม่มีที่กินเยอะเหมือนกันนะครับ จะมาจิ้มฟันครับ ฟันฟัก ฟักข้างในแล้วก็ออกมากินครับ ครับ แค่นี้นะครับ นี่ครับ ปกติลูกมันจะยาวหน่อยแต่ตอนนี้ลูกมันสั้น นะครับผ่าครึ่ง นำเสนอนะครับ กินได้ครับ รสชาติก็มันจะออกมันๆหน่อยครับ กินได้ไม่มีพิษมีภัยครับ ลองหาแถวบ้านกินดูครับ อร่อยครับ มันๆคล้ายกับไอ้ถั่วลิสงครับ เหมือนถั่วลิสงเลยครับ รสชาติเดียวกัน